บอล บี เค เค Channel.
เงียบ
น่ามีแล้วมั้ง
เงียบกริบ
เงียบกริบ ได้
เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะ
ขึ้นไปขวาก็ได้
มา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 ได้ละได้ละเฮ้ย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 มีเสียงมี
ง่ายดี
เฮ้ยหมีหมี
เฮ้ยพี่โอ้โหกู
มีมีเอามันดิเอามันเอามัน
อู้ อุ้ย
เอามัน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 
ช่วยด้วย
พี่เอาดิ
โอ้ย
ล่อล่อล่อ
ยิงปืนใส่ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยกระสุนอื้อ
โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสลบอุ้ยสลบ
ยิงนัดหนึ่งแล้วเอานัดสอง
ลุกลุกลุก
ตามตาม
เออ
ยิงได้ดูวะ
ตาม ต้องตามแล้วล่ะ
โอ้ยผมยังไม่ลุกเลย
ปืนพกได้ยิงแล้ว
โอ้ย
ต้องตามแล้วล่ะ
นี่ปืนหลุด
ไปไหนมาวะ
โอ้ยมันแพ้มันแพ้มันแพ้โอ้ยมันแพ้มันแพ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยผมบอกแล้วหมีแม่งโหด
โอ้
ไม่คิดว่าจะเจอหมีเนี่ย
ยิงถูก ที่
ได้
เวรกรรม
ยิงถูกอยู่เนี่ยธนู
พี่ก็ยิง
ที่ผมยิงยิงโดนแล้วอะนัดหนึ่งอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ
หาหาแถวนี้แหละ
ฟิสิคอล เอาเรื่องอยู่อ่ะ แม่งตบโคตรแรง เลยพี่
พี่
ใช่พี่เห็นไหมหรอ ผมเล่าให้ไหม
ไหนพี่
พี่บอกหน่อยอยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มาแล้วมันมาที่ผมอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมัน
มาแล้วมาแล้ว รถนู้นแล้วยิงแล้วยิงแล้ว นี่ไงพี่นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เองพี่เอง
ฮึบ ไม่ไม่อยู่ ฮึบธนูไม่อยู่
โอ้โหแม่งอืดมากเลยหมี หมีตัวนี้อึดมาก
นะวิ่งแล้วเหรอ
มันเจ็บครับมันเจ็บครับ
โอเค
เฮ้ยเจอเจอเจอซอมบี้ซอมบี้อีก
เอ้ยซอมบี้โด
ไม่ใช่พี่
อืม
ล้มแล้ว
ลาลาหมีมาเจอซอมบี้
เจอแล้วเจอแล้วพี่ตายแล้ว
เอ้ามันตายได้ไง
มันวิ่งมาหาเราแล้วพี่เดี๋ยว
มันวิ่งหาใครอะ
ไปแล้วไปแล้ว ปืนธนูไม่อยู่
เฮ้ย
เนี่ยพี่พี่ไปไหนวะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะวิ่งตามวิ่งตาม
เอาซัดเลย
โอ้โหมันวิ่งอย่างเร็วอ่ะยิงไม่ทันอ่ะ
โอ้ มันบาดเจ็บเหรอวะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จึ๊บ
อืม
อือล้มแล้ว
ล้มแล้วเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
น้ำตรงน้ำ
ไอ้นี่ไงอยู่นี่
ถอดเสื้อ
โอ้โห
ผมแล่แล่แม่งนะ
ตกน้ำนี่เผาจมแล้วเนี่ย
ไอ้พี่มันไหลตกน้ำไหลตกน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันลากได้มันลากได้มันลากได้ชิบหาย
ไหลแล้วพี่ไหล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 
เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าลง
ผมว่าเคลียร์เลยดีกว่าพี่
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเนี่ยหั่นเลย
หันเลยดีกว่าไม่ทัน
เอาหั่นแล้วนะ
หันเลยพี่ ดีกว่าเฮ้ย โอ้ยังดีอ้าวมันหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ หมีเป็นชิ้นชิ้น
โอ้ผมยิงโดนกี่ลูกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนัด
พี่ สุดยอด
โดนโดนสิบลูกไม่อยู่
ยิงปืนผม กับยิงอีกกี่ทีก็ไม่รู้อ่ะสองสามนัดมั้งผมอ่ะ
แล้วจะแบกไปยังไงวะเนี่ย
แล่เลยพี่แล่แล่เลย
เดี๋ยว
แน่เลยพี่
แล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล่เป็นละเอียดอะพี่แล้วเราก็แบกกันไปผมกระเป๋าว่างโคตร
ใส่กับ
ใส่กระเป๋าแลกเป็นอันนี้เลยพี่ไอ แคปให้ดู นี่
เอาละเว้ยได้คอน
หัวหมีด้วย ยังดีนะพี่ขอเอามีดมา
ประเดิมเลยเนี่ย
เทียบ
ลากใส่กระเป๋าให้เอือ ในสุดก็มีหนังหนังสัตว์ครับทำซองธนูแล้ว คนละขาพี่ใส่ใส่ไม่ได้
เดี๋ยว อ่าผมเอามาขาหนึ่งก็ได้ โอ้โหอันนี้ไม่พออะนี่ชิ้นใหญ่ แล่เป็นสเต็กเลยล่ะพี่
ซอยอีกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวซอยอีกก็ได้
ขาหนึ่งอะอยู่ที่ผมแล้วนะ
งั้นขาเขอก็ซอยให้หมดเลยดีกว่ามั้ง
ได้พี่
อืม
เนี่ยโอ้โหอ่ะผมวางขาไว้ให้ผมไม่ได้ถือมีดมาเลยนะเนี่ยมาแต่ปืนเห็นบอกจะมาล่าซอมบี้ได้เนื้อเฉยงงไอตอนบอกว่าจะไปล่าสัตว์หาไม่เจองงชิบเป้ง
โอ้โห
เจอเฉยเลย
มามาจะกลับแล้วนะเนี่ยดันเจอ
โอ้แต่อึดจริงนะพี่ซอมไอ้เนี่ยไอ้หมีเนี่ย
สุดยอดพี่ถ้าไม่ลุมนี่ไม่ไม่ไหวจริงนะบอกเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ทั้งทั้งทั้งไวทั้งอะไรด้วยนะดอกสุดท้ายแค่เก็บอ่ะ
น่าจะเหมามั้งใช่ไหม
เฮ้ยพี่ขอนพี่ขอนเก็บผมยิงไปนัดแรกแล้วแล้วก็มันเหมือนโดนอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็ล้มเลย
ใส่อย่างเดียวอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บดวงเดียวอ่ะ
ใช่รัวเหมือนกันพี่ไม่งั้นไม่ไหว
ประจัง
แต่ที่แต่ที่เนี่ยธนูติดติดมาสิบดอกอ่ะ
อืม
แต่พี่บอลเหมือนมีใครยิงเข้าหัวอยู่นะแบบตุ้มแถวก้อนหินเนี่ยแบบสะเก็ดไฟออกเลยอะ
ตรงนี้เหรอ
อืมพี่
ตรงนี้ผมยิงเข้าหัว
แถวนี้แหละแบบก่อน
ตรงนี้เลยพี่ผมยิงแบบลงมาผมหมั่นไส้มาก
ใช่ ตุ้มเลยเห็นสะเก็ดไฟออกจากหัวหมีหมีเลยอะ
อ่าโอเค
หัวหมุย
โอเคครับก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วตอนแรกว่าจะไปล่าซอมบี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย